รู้นอกรอบกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในตอนที่แล้วเราพูดถึงแผนของสหภาพโซเวียตในการส่งเชโกสโลวาเกียเข้าไปหนุนทัพให้กับทางอิสราเอลนะครับและแผนของเขาก็ประสบความสำเร็จเพราะสงครามครั้งแรกนี้อิสราเอลถือว่ามีชัยชนะไม่ใช่เฉพาะเหนือชาวปาเลสไตน์ครับแต่เหนือชาวอาหรับทั้งปวงทำให้ชาวอาหรับนั้นอับอายขายขี้หน้าอย่างมากและก็เกิดความปั่นป่วนในหลายชาติที่เข้าร่วมสงครามในครั้งนี้ครับอังกฤษเองก็ถือว่าต้องจ่ายราคาค่าวิกฤตนี้ที่เกิดขึ้นแต่เพียงผู้เดียวเพราะมติมหาชนชาวอาหรับทั้งหมดนั้นมองว่าเพราะอังกฤษนี่แหละจึงทำให้เกิดสงครามนี้ขึ้น กระแสต่อต้านจักรวรรดินิยมอังกฤษแพร่กระจายไปทั่วนะครับนุกราชีปาชาหนึ่งในผู้นำอียิปต์ที่นิยมอังกฤษถูกลอบสังหารในเดือนธันวาคมปี หนึ่งเก้าสี่แปด กลุ่มชาตินิยมวัฟของอียิปต์กลับมาสู่เวทีการเมืองอีกครั้งในปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ และต่อมาในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม หนึ่งเก้าห้าสอง กลุ่มนายทหารอิสระจึงได้ยึดอำนาจโค่นล้มราชวงศ์กษัตริย์ในอียิปต์ ในอิรักเองก็เกิดความวุ่นวายเพิ่มขึ้นส่วนในซีเรียเองก็มีการทำรัฐประหารครั้งแล้วครั้งเล่าแม้แต่ทรานส์จอร์แดนซึ่งได้รับความสำเร็จในการผนวกเวสต์แบงก์เข้าไว้เป็นส่วนหนึ่งของราชอาณาจักรฮัชไมต์จอร์แดนก็ยังเกิดปัญหาขึ้นจากการที่กษัตริย์อับดุลลอฮ์โอรสของชาริฟฮุเซนและเป็นปู่ของกษัตริย์อับดุลลอฮ์องค์ปัจจุบันก็ถูกลอบสังหารในปี หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง ที่มัสยิดอัลอักซอเยรูซาเล็ม แต่แม้ว่าอังกฤษจะดูเหมือนผู้ที่เสียหายจากสงครามครั้งนี้ทว่าเหยื่อที่แท้จริงนั้นก็คือชาวปาเลสไตน์นั่นเองครับ ข้อตกลงหยุดยิงที่อิสราเอลได้ลงนามกับรัฐอาหรับคู่อริต่างๆระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบ กรกฎาคม หนึ่งเก้าสี่เก้า นะครับ ส่งผลให้อิสราเอลสามารถขยายดินแดนเข้ามาในพื้นที่ปาเลสไตน์ได้มากขึ้นและก็กินพื้นที่โดยรวมถึงร้อยละเจ็ดสิบเก้าของดินแดนปาเลสไตน์ทั้งหมด ส่วนของดินแดนปาเลสไตน์จากเดิมที่สหประชาชาติเคยแบ่งเขตดินแดนให้ครับก็คือจากเดิมอิสราเอลจะได้แค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ตารางกิโลเมตรก็เพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน ตารางกิโลเมตรโดยส่วนที่ยึดได้เพิ่มเติมก็คือดินแดนกาลิลีตะวันตกส่วนที่เป็นดินแดนของเยรูซาเล็มสมัยใหม่และเมืองเนเกฟรวมถึงท่าเรืออีลัตบนทะเลแดง นอกจากนั้นอิสราเอลและทรานส์จอร์แดนก็ยังแบ่งสรรดินแดนเวสต์แบงก์ระหว่างกัน ส่วนกาซานั้นตกอยู่ใต้การอารักขาของอียิปต์แต่เหนือสิ่งอื่นใดทั้งหมดชาวปาเลสไตน์อย่างน้อย เจ็ดแสนห้าหมื่น คนต้องถูกขับออกจากบ้านเรือนของตนเอง งานเขียนของนักประวัติศาสตร์อิสราเอลสมัยใหม่ครับสะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนว่าการอพยพเคลื่อนย้ายเป็นผลมาจากนโยบายการขับไล่ประชากรชาวปาเลสไตน์ นโยบายนี้ดำเนินเรื่อยไปหลังสงครามโดยการทำลายหมู่บ้านชาวอาหรับหรือการตั้งนิคมขึ้นใหม่เพื่อรองรับชาวยิวอพยพในถิ่นฐานของชาวปาเลสไตน์ท้องถิ่น หรือโดยวิธีแบ่งที่ดินของชาวปาเลสไตน์ให้แก่ประชาคมชาวยิวโดยที่กฎหมายว่าด้วยเรื่องทรัพย์สินที่ถูกละทิ้งหรือ abandoned property ของอิสราเอลได้ทำให้วิธีการนี้มีความชอบธรรม ในเดือนเมษายน หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะครับ สหประชาชาติได้บันทึกจำนวนของผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์ที่ย้ายไปอยู่ในกาซาย้ายไปอยู่ในเลบานอนย้ายไปอยู่ในซีเรียมีจำนวนราวๆหนึ่งล้านคนครับ ย้อนกลับไปในเดือนธันวาคมปี หนึ่งเก้าสี่แปด นะครับ สหประชาชาติได้ผ่านมติที่เรียกว่าสิทธิในการกลับคืนถิ่นของชาวปาเลสไตน์ผู้อพยพ แต่ผู้นำอิสราเอลในขณะนั้นนายเดวิดเบนกูเรียนได้ปฏิเสธมติของสหประชาชาติพร้อมประกาศว่าเราจะต้องป้องกันทุกวิถีทางไม่ให้พวกเขาได้กลับคืนถิ่นเมื่อเหตุการณ์เป็นไปในลักษณะที่อิสราเอลสามารถขยายดินแดนออกไปรัฐอาหรับเพื่อนบ้านทั้งหลายตกอยู่ในภาวะปั่นป่วนและชาวปาเลสไตน์ถ้าไม่ถูกยึดครองก็ถูกขับไล่ออกจากดินแดนทำให้สงครามระหว่างอาหรับกับอิสราเอลครั้งแรกกลายเป็นเงื่อนไขที่ทำให้เกิดวิกฤตการณ์ต่างๆตามมาในภายหลัง จากตรงนี้เองครับที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมที่ทำให้ตะวันออกกลางนั้นกลายเป็นดินแดนที่มีการนองเลือดนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาส่วนเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปกลับมาติดตามต่อในตอนหน้าครับ